สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูอีกหนึ่งสายพันธุ์ข้าวนะครับผมที่ผมเห็นแล้วผมก็ยังชอบนะครับผมนี่คือ ข้าวสายพันธุ์83ครับผม ใครที่เคยทำอยู่น่าจะเคยเห็นเนาะน่าจะคุ้นหูคุ้นตานะครับผม ตอนนี้อายุได้ไม่เต็ม40วันดีนะครับผมความสูงประมาณสัก5 ถึง 60 เซนประมาณนี้นะครับผมที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันกอดีมากครับ ดูดิครับ กอมันแบบ โอ้ยสวยครับ นี่1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ต่ำกว่า8นะครับผมดูกอครับดูกอ ที่ต้องถ่ายมุมอย่างนี้เพราะว่าคือถ้าเราไปที่ลึกๆนะครับมันจะไม่เห็นกอเนาะ นี่ครับ โอ้อันนี้ รอใส่ปุ๋ยหน2นะครับ ก็คงรับทองเลยนะครับผมแต่แปลงนี้ใช้เป็นปุ๋ยกึ่งชีวภาพนะครับผมเป็นปุ๋ยกึ่งชีวภาพ ก็ตีตารับรองปุ๋ยชีวภาพนะครับ มันก็จะไม่เขียวแบบไม่เขียว ใบเข้มนะครับผมก็จะแกร่งๆหน่อยนะครับผมจริงเป็นสิ่งที่ดีนะ ไม่งั้นเชื้อรากินหมดนะครับผมนะฮะถ้าเขียวอย่างนี้เชื้อราไม่กินนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีเลยนะครับผมแต่เนี่ยที่ผมชอบครับ83แกร่งดีมากครับเดี๋ยวเดินไปดูข้างหลังครับผม เนี่ยครับดูข้าว โอ้สวยมากครับพันธุ์นี้ พันธุ์83ครับผมเป็นข้าวเบานะครับผมอายุเก็บเกี่ยว90วันหลังหว่านนะครับ ก็ดีอันนี้ผมพยายามเดินมาตรงนี้ปล่อยน้ำนะเดี๋ยวเตรียมใส่ปุ๋ย ตรงไหนก็กอดีทั้งนั้นครับดูครับ แล้วแกร่งนะแกร่ง พันธุ์83นะครับผมใครสนใจทำนะเป็นข้าวเบา นะครับผมอายุ90วันเนาะนะครับผมก็ ลองศึกษาหามาหว่านกันได้นะครับผม อายุแค่90วันนะครับผมได้ข้าวสวยนะครับ คือไม่ใช่เฉพาะหน้านี้นะ แปลงนี้หนที่แล้วก็ทำพันธุ์นี้นะครับ ก็ได้ดีนะครับ ไม่หลุดเกวียนเหมือนกันนะครับผมก็ทำเหมือนข้าว61เลย นะครับ การดูแลใส่ใจทำเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่าพันธุ์นี้ ถ้าเรื่องจุกจิกงอแงผมว่าน้อยกว่า61นะ เท่าที่ดูมานะครับผมลักษณะใบนะครับผมเรียวรีเล็ก แต่ว่าแอบตรงกลางแอบอ้วนๆแอบอ้วนๆนิดนึงนะครับผม จะบอกว่ามีความใกล้เคียง41ก็ใกล้เคียงนะฮะ แต่ว่าเชื้อราไม่เล่นนะครับผม ก็ถือว่าดีนะฮะ โอเคครับผมก็นำมาฝากอีกหนึ่งสายพันธุ์ข้าวก็แล้วกันนะครับผม พันธุ์83เนาะนะครับผมอายุ90วันครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ